ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าจังหวะนรกจังหวะสวรรค์ไหม
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมาเกิดในจังหวะที่ประชาชนยากลำบาก ผมใช้คำว่าค่าครองชีพปากท้อง
ค่ะ
ยากจนข้นแค้น คือเมื่อวันก่อนเนี่ย เมื่อวันจันทร์ใช่ไหมน้องไบรท์
วันจันทร์ 23 พฤษภาค่ะ
คือกรรมาธิการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและนันทนาการของวุฒิสภา ท่านประธานพีรศักดิ์พอจิต กับคณะ ท่านพาสื่อไปชมสโมสรรัฐสภา
ซึ่งอยู่ชั้น 5 ของโซนกลางอาคารรัฐสภา
Parliamentary Club
ค่ะ
สโมสรมีห้องสันทนาการในสภา สปา ห้องลีราช ห้องซ้อมร้องเพลง ห้องนวดแผนโบราณ ห้องนวดฝ่าเท้า ห้องตีกอล์ฟ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง สปา ห้องลีลาศ
ห้องซ้อมร้องเพลงห้องนวดแผนโบราณห้องนวดฝ่าเท้าห้องตีกอล์ฟ
ท่านประธานพีรศักดิ์พอจิตประธานกรรมาธิการชุดนี้ของวุฒิสภาบอก จะเปิดให้ทั้งสวกับสสรวมถึงอาสมาชิกรัฐสภา บุคลากรสภา หลังจากโควิดเบาบางก็จะจัดกิจกรรมสันทนาการเป็นต้นว่ากอล์ฟดนตรีลีลาศ
ห้องไหนพร้อมก็ใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้เผยแพร่ออกมาโอ้โหท่านผู้ชม มันฮารุฮารา
ใช่
ต้องยอมรับ
คือมันมีโซนพักคอยที่ดูแล้วก็หรูหรามากมีฟิตเนสมีโรงยิมมีลู่วิ่งอีกนะคะนอกจากห้องต่างๆที่เราบอกไปค่ะ
เมื่อวานนี้ครูหยุยสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในกรรมาธิการชุดนี้เรียกว่าประธานเรียกว่ากรรมการชุดนี้ดีกว่า
ค่ะ
กรรมการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของสว ท่านต้องชี้แจงเลยหลังจากเป็นภาพปรากฏออกมาว่าความจริงไม่ได้เกี่ยวกับยุคนี้
คือไม่ได้เกี่ยวกับสมาชิกยุคนี้เพราะสภาเนี่ยออกแบบมานานแล้วก่อนที่ทั้งสสและสวชุดนี้จะเข้ามาเพียงแต่เราเนี่ยคือยังไม่ได้ใช้เรื่องงบประมาณครูหยุยบอกก็ไม่รู้หรอกว่าใช้ไปเท่าไหร่เพราะว่ารัฐสภาแห่งนี้เนี่ยงบก่อสร้างมันมหาศาลมาก
เสียงวิพากษ์วิจารณ์
ครูหยุยบอกว่าก็ดีคนในยุคปัจจุบันจะได้รู้ว่ามันมีอะไรในนั้นและจะทำอะไรกับมันต่อไปตนก็ไม่ทราบได้เพราะว่าไม่ใช่อำนาจของตนแต่ว่าตนคงไม่ไปใช้แล้วก็ย้ำนะคะว่าตัวครูหยุยและเพื่อนวุฒิสมาชิกเนี่ยจะใช้แค่ห้องยิมเนเซียมเท่านั้นเพราะที่เหลือมันเกินความจำเป็นไม่รู้จะใช้ไปทำไม เนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกเลยอาคารทั้งหลังอยู่ภายใต้การบริหารของสำนักงานเลขาของสภาผู้แทน
วุฒิสภาก็ได้ใช้แค่เป็นส่วนๆไป ซึ่งตนถามไปได้รับคำตอบว่าถ้าเป็นสวเนี่ยจะใช้ได้แค่2อย่างคือยิมเนเซียมกับลู่วิ่งรอบยิมเนเซียมแค่นั้น ส่วนห้องอื่นๆเนี่ยเป็นของสสหมดเลยที่เขาจัดสรรผมก็เพิ่งรู้พร้อมสื่อมวลชนนี่แหละว่ามันมีห้องอื่นๆด้วย
ขณะที่คุณนภาพรเพชรจินดาโฆษกกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนบอก ไอ้ที่มันเวอร์วังขนาดนี้เนี่ย ถูกตั้งคำถาม แล้วก็มีการโยงใยไปถึงการจัดซื้อเรือดำน้ำว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกไม่ดี ขณะเดียวกัน คุณณภาพรเนี่ยชี้แจงว่าคนออกแบบไม่ใช่กรรมาธิการชุดนี้
มันตั้งแต่รุ่นไหนๆแล้ว
คือตกลงเราหาไม่ได้ใช่ไหมใครมีใครออกแบบมาเนี่ยอยู่ระหว่างการเปิดใช้ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นลักษณะไหนและไม่รู้แม้กระทั่งจะเป็นสวัสดิการ
หรือจะให้เอกชนมาเช่าไม่ได้ให้ใช้ฟรีก็เรื่องนี้คุณนภาพรบอกเธอก็ยังไม่ทราบ
แต่คุณณภาพรก็บอกนะครับว่าต้องฟังเสียงประชาชนที่วิจารณ์
เพราะว่าเงินเนี่ยมันเอามาใช้เละเทะแบบนี้ไม่ได้นี่มันไม่ได้เพื่อส่วนกลางประโยชน์ส่วนรวมสสเวลามาทำงานก็ควรรีบรีบทำงานแล้วก็กลับบ้านจะมาลั้นลาทำอะไรอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะเหมาะถ้ามีเรื่องพวกนี้อยู่ข้างในแสดงว่าไม่ได้อยากจะทำงานไม่ได้อยากจะอยู่ในห้องประชุม